ช่อง Tam Jai To Day บทที่ สี่ร้อยห้า ท่านแม่ผู้แสนดีมีเมตตา มู่รุกงกกงนำชาเข้ามาถวาย จากนั้นจึงถอยออกไปอีกครั้ง ฮ่องเต้หมิงหยวนจิบชาแล้วตรัสว่า เช่นนั้นเจ้ามีข้อเรียกร้องอะไรสำหรับการแต่งงานของลูกสาวสุดที่รักอย่างนั้นหรือ เจ้าพระยาเจิ้งเป่ยกลืนน้ำลายเหลือบมองพระพักตร์ของฮ่องเต้หมิงหยวน เหตุใดจึงไม่ค่อยเห็นริ้วรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้านั้นสักเท่าไรเลยหนอเหตุใดคิ้วตาปากจมูกถึงดูดีได้ขนาดนั้นหนอบรรดาอ๋องชินทั้งหลายต่างก็มีหน้าตาเหมือนเขาแต่ละคนคนล้วนมีรูปโฉมหล่อเหลาไม่ธรรมดาฝ่าบาทเมื่อครั้งยังหนุ่มเขาก็เคยได้เห็นมาก่อนน่ากลัวว่าพระองค์น่าจะเป็นผู้ที่มีรูปโฉมหล่อเหลาเป็นหนึ่งไม่มีสองในเมืองหลวงแล้ว คนเราหนอแข่งเรือแข่งพายพอแข่งได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้จริงๆหืมฮ่องเต้หมิงหยวนสายพระเนตรฉายแววเย็นชาทอประกายแสงวาววับขึ้นมาวูบหนึ่งมัวแต่เหม่อลอยอะไรของเจ้า เจ้าพระยาเจิ้งเป่ยรีบส่งบัสติอารมณ์อย่างรวดเร็วเขาก็รู้ดีว่าต้องจัดการเรื่องนี้ให้มันจบลงในวันนี้จึงถอนหายใจเฮือกใหญ่อันที่จริงหม่อมฉันเข้าใจความต้องการของลูกสาวผิดไปลูกสาวหม่อมฉันไม่ได้อยากแต่งให้กับอ๋องฉู่พะยะค่ะ โอ้ เช่นนั้นนางอยากแต่งให้กับใครล่ะนางไปต้องตาใครเข้าแล้วอย่างนั้นหรือฮ่องเต้หมิงหยวนทรงสบายพระทัยขึ้นมาก ดูเหมือนว่าเขาจะไม่คิดสร้างความลำบากให้หยวนชิงหลิงกับเจ้าห้าแล้ว ช่างเป็นพ่อที่แสนดีมีเมตตาอะไรเช่นนี้ เจ้าพระยาเจิ้งเป่ยอ้ำอึ้งอยู่ครู่หนึ่งในขณะที่ฮ่องเต้หมิงหยวนเริ่มมีท่าทีกริ้วโกรธขึ้นมาแล้ว เขาจึงเอ่ยปากพูดด้วยเสียงที่เบาราวยุงบินว่าลูกสาวบอกว่า นางอยากเข้าวังมาปรนนิบัติรับใช้ฝ่าบาทพะยะค่ะ ฮ่องเต้หมิงหยวนถึงขั้นพ่นน้ำชาทั้งหมดออกไปใส่ใบหน้าของเขาตรงๆเลยทีเดียว เจ้าพระยาเจิ้งเป็ดออกเบาๆแล้วพูดช้าๆว่าหม่อมฉันขอขอบพระทัยในพระมหากรุณาธิคุณพะยะค่ะ สุดท้ายเขาก็มองลูกเขยด้วยแววตาลึกซึ้งและอ่อนโยนแวบหนึ่งทูลลาแล้วถอยออกไป อีกด้านหนึ่งเจ้าพระยาเจิ้งเป่ยเข้าวังไปจัดการธุระเรื่องสำคัญฮู่ก่วงถิงก็มายังจวนอ๋องฉู่พร้อมกับท่านย่าเพื่อแสดงความขอบคุณพระชายาฉู่ในฐานะผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิต หยวนชิงหลิงซึ่งลักลอบอยู่ในจวนอย่างผิดกฎหมายมาได้สองวันไม่คาดคิดมาก่อนว่าคุณหนูตระกูลฮู่จะบุกเข้าประตูหน้ามาตรงๆเช่นนี้ เมื่อได้ยินที่หมันเอ๋อมารายงาน นางเกือบจะคิดไปว่านางฟังผิดเลยทีเดียว ทาผงแป้งประทินผิวทุกชนิดลงบนใบหน้าหลังจากทาจนลายพร้อยเป็นจานสีแล้วมันยิ่งดูน่าเกลียดมากจนแสลงในตา ผู้ซึ่งเป็นแพะรับบาปที่กำลังนอนพักฟื้นอาการบาดเจ็บอยู่อีกด้านเห็นแล้วก็พูดขึ้นว่าเจ้าทาแป้งแบบนั้นสู้ไม่ทาเสียยังจะดูดีกว่าอีกไม่ต้องกลัวนางหรอก ถ้านางกล้ากล่าววาจาที่ทำร้ายจิตใจเจ้าหล่ะก็ หยวนชิงหลิงปลายตามองเขาแวบหนึ่งรอให้เจ้าสามารถลงจากเตียงไปเวจะได้ด้วยตัวเองก่อนเถอะค่อยมาช่วยข้าจัดการกับศัตรู ตอนที่ผู้หญิงคนหนึ่งเต็มไปด้วยความเป็นศัตรู นางจะกลายร่างเป็นเม่นที่มีหนามแหลมคมทั่วร่าง เขาก็เรียกทางหยางให้ไปคอยจับตาดูไว้อย่าปล่อยให้พระชายาต้องได้รับความน้อยเนื้อต่ำใจแม้แต่น้อยทั้งยังสั่งให้สวีอีพาต่อเป่าไปด้วยสิ่งที่เจ้าต่อเป่าไม่ชอบที่สุด อย่างที่ว่ากันว่าเมื่อศัตรูมาพบหน้าจะโกรธแค้นกันขึ้นมาก็ไม่ใช่เรื่องแปลก คนเพิ่งจะก้าวข้ามธรณีประตูไปด้วยท่าทางภาคภูมิใจเต็มที่ ก็เห็นหญิงสาวในชุดสีแดงก้าวขึ้นมาข้างหน้าก้าวหนึ่งยังไม่ทันเห็นหน้าก้าตากันนางก็คุกเข่าลงไปกับพื้น ข้าขอขอบคุณพระชายาในบุญคุณที่ช่วยชีวิตท่านย่าเอาไว้ ส้นเท้าไปกระแทกกับธรณีประตูเกือบจะล้มลงไปอยู่แล้วแต่โชคดีที่ได้อาซี่กับหมันเอ๋อช่วยพยุงไว้ นางกระแอมไอให้ลำคอโล่งเป็นคุณหนูฮู้เองหรอกหรือรีบลุกขึ้นเร็วเข้าไม่ต้องมากพิธี ไม่พระชายาช่วยชีวิตท่านย่าของข้าไว้นับว่าเป็นผู้มีพระคุณของตระกูลข้า ข้าจะต้องขกหัวคำนับพระชายาและจำเป็นต้องขกหัวคำนับในวันนี้ให้ได้ด้วยไม่อย่างนั้นเมื่อผ่านพ้นวันนี้ไปแล้วข้าโขกหัวคำนับพระชายาอีก แต่ตอนนี้ฮูหยินใหญ่ก็อยู่ที่นี่ด้วยคิดคิดดูนางก็ไม่ควรจะทำตัวกำเริบเสบสารจนเกินไปจึงยื่นมือออกไปช่วยพยุงนางให้ลุกขึ้นแล้วพูดว่าเอาละเช่นนั้นข้าขอรับการคำนับนี้แล้วอย่าพูดเรื่องผู้มีพระคุณอะไรกันเลยนะข้าช่วยท่านย่าของเจ้า เจ้าขกหัวคำนับให้ข้า ฮู่กวงถิงยืนขึ้นเพ่งมองหยวนชิงหลิงอย่างพิจารณาพระชายาช่างเป็นคนที่ใจดีอบอ้อมอารีจริงๆท่านย่าเอาแต่ชื่นชมยกย่องท่านตลอดเวลาเลย หยวนชิงหลิงยิ้มอย่างขมขื่นในใจคำพูดนี้คงมิบังอาจรับไว้หรอกกระมังขอแค่อย่ามาแย่งผู้ชายของข้าก็พอแล้ว หยวนชิงหลิงก้าวขึ้นไปข้างหน้าแล้วค้อมกายคารวะฮูหยินใหญ่ ฮูหยินใหญ่รีบปฏิเสธว่าไม่กล้ารับรับเป็นพลวันหลังจากคารวะกันไปมาจนเสร็จทุกคนก็นั่งลงในที่สุด ฮู่กวงถิงมองดูท้องของหยวนชิงหลิงเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วงว่าพระชายาตั้งครรภ์ได้กี่เดือนแล้วหรือ หยวนชิงหลิงหลุดอุทานออกมาเสียงหนึ่งค่อยตอบว่าประมาณห้าเดือนได้แล้ว ห้าเดือนตัวก็หนักขึ้นมากแล้วจะไปไหนมาไหนเจ้าต้องระวังหน่อยละฮู่กวงถิงเอ่ย หยวนชิงหลิงมองนางจนตาค้างในใจรู้สึกทั้งประหลาดทั้งไม่สบอารมณ์อย่างบอกไม่ถูก แววตาของนาง ช่างดูคล้ายกับแววตาของฮองเฮาเสียจริงเป็นแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักใคร่ห่วงใยและเมตตาอย่างครบถ้วน ขอบคุณหยวนชิงหลิงทำได้เพียงพูดขอบคุณออกไปยังคงเดาความหมายที่นางต้องการสื่อไม่ออกไปชั่วขณะ ฮู่กวงถิงพูดขึ้นว่าข้าได้นำยาที่ใช้ในการบำรุงครรภ์มาจำนวนหนึ่งแล้วก็เตรียมของเล่นสำหรับเด็กมาให้ด้วย หวังว่าเจ้าคงจะชอบ นางพูดพลางลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปนำของขวัญที่นางเตรียมไว้มาให้ด้วยตัวเอง หยวนชิงหลิงมองดูของบำรุงราคาแพงทั้งหลายรวมไปถึงบรรดาของเล่นที่นางพูดมาเมื่อหยวนชิงหลิงเห็นแล้วก็ถึงกับตกตะลึงไปเล็กน้อยนอกเหนือไปจากกลองป๋องแปงใบหนึ่งกับตะกร้อลูกหนึ่งแล้วที่เหลือล้วนเป็นอาวุธทั้งสิ้น มีแส้ยาวกริดกล่องอาวุธลับและขลุ่ยอีกเหลาหนึ่งแต่ดูๆไปแล้วเหมือนว่าขลุ่ยเหล่านั้นจะมีกลไกบางอย่างซ่อนอยู่ นางหยิบขลุ่ยขึ้นมาแล้วกดลงไปที่ตำแหน่งรูที่สามจากนั้นก็เกิดเสียงดังฟิวขึ้นมาเสียงหนึ่งเข็มเงินเล่มหนึ่งพลันพุ่งทะยานออกมา หยวนชิงหลิงถึงกับเบื่อไม่พูดไม่ออก ไม่ชอบหรือฮู่กวงถิงเอ่ยถาม หยวนชิงหลิงได้สติกลับมาหันไปจ้องมองนาง ก็ได้เห็นนางจ้องมองมาด้วยแววตาที่เหมือนแม่ผู้อบอ้อมอารีอีกครั้ง สถานการณ์ต่อจากนั้นยิ่งทำให้สับสนงงันหนักขึ้นกว่าเดิมไปอีก ดึงมือหยวนชิงหลิงไปกุมพลางบอกให้นางระวังสิ่งนี้ระวังสิ่งนั้นควรกินสิ่งไหน ท่าทางสูงส่งที่เดิมที่อุตส่าห์แสดงออกมาก็มีอันต้องหดรีบเหี่ยวเฉาลงไปจนหมดทำได้เพียงพยักหน้าขานรับว่าอืมได้ แม่นมสีก็นำผลไม้หวานอบแห้งออกมาแล้ววางเรียงรายไว้หลายชุดเพื่อใช้ต้อนรับแขกหยวนชิงหลิงหยิบผลซานจาแห้งชิ้นหนึ่งมากินฮู่กวงถิงคว้าข้อมือของนางไว้แน่นแล้วตำหนิว่า หยวนชิงหลิงที่อยู่ในฐานะคนเป็นหมอเอ่ยถามออกไปอย่างงุนงงว่าทำไมล่ะ จึงไม่เหมาะกับหญิงมีครรภ์ฮู่กวงถิงขมวดคิ้วมุ่นความรู้พื้นฐานแค่นี้เจ้าก็ไม่รู้อย่างนั้นหรือเจ้าเป็นเช่นนี้ข้าไม่อาจวางใจได้จริง ฮ่าฮ่า หยวนชิงหลิงเงยหน้าขึ้นมองนางด้วยความรู้สึกที่เกือบจะเรียกได้ว่าสยองขวัญจากนั้นจึงหันไปมองแม่นมสี่ แม่นมสี่ก็ไม่รู้เช่นกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จึงไม่เป็นการดีที่หยวนชิงหลิงจะแสดงท่าทีของตัวเองออกมาง่ายๆจึงทำได้แค่ฉีกยิ้มธุรกิจออกมาจนเต็มใบหน้าแล้วพูดคุยกับฮูหยินใหญ่อีกหลายประโยคหัวข้อหลัก ฮ่าฮ่า จริงสิได้ยินมาว่าเจ้าห้าได้รับบาดเจ็บ เขายังไหวหรือไม่สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างแล้วเหอ เด็กโชคร้ายคนนี้นี่หนอ ข้าได้ยินว่าเขาถูกโบยถึงยี่สิบห้าไม้ทำไมถึงได้ตรงเป็นไม้บรรทัดอย่างนั้นนะ จู่ๆฮู่กวงถิงก็เปลี่ยนเรื่องคุยแบบกระทันหันทะลุกลางปล้องขึ้นมา ในใจของหยวนชิงหลิงเริ่มบังเกิดความรู้สึกว่าชักจะทนต่อไปไม่ไหวแล้วเจ้าห้าเด็กโชคร้าย นางทนไม่ไหวแล้ว จึงต้องมองฮู่กวงถิงตรงๆแล้วถามว่าคุณหนูฮู่สรุปว่าวันนี้เจ้ามาทำไมหรือ ฮู่กวงถิงผงะไปครู่หนึ่งแล้วจึงค่อยๆยิ้มแย้มออกมาอีกครั้งแน่นอนว่าต้องมาขอบคุณที่เจ้าช่วยท่านย่าของข้าไว้ ในขณะเดียวกันก็มาเยี่ยมเยียนเจ้าด้วยนะสิ ท่าทางที่นางแสดงออกในตอนนี้ช่างแตกต่างอย่างมากจากท่าทางเมื่อครู่ที่นางเพิ่งจะคุกเข่าโขกคำนับแสดงความขอบคุณชนิดห่างกันราวฟ้ากับดิน หยวนชิงหลิงมองใบหน้ายิ้มแย้มจนเห็นรอยลักยิ้มจางๆดวงนั้นของนางดูกลมกลืนราวกับน้ำผลไม้คั้นสดๆสักแก้วที่มีสีสันสดใสดวงตากระจ่างใสเป็นประกายรวมถึงแววอ่อนโยนที่เจืออยู่ในดวงตาคู่นั้นของนางแบบนี้นางจะต่อต้านไหวได้อย่างไรกัน ฮู่กวงถิงก็ไม่ได้นั่งอยู่นานจนเกินไป ตอนที่กำลังจะกลับไปยังดึงมือหยวนชิงหลิงมากุมไว้แล้วบอกว่าวันหลังจะมาเยี่ยมนางอีก หยวนชิงหลิงมาส่งนางกลับไปด้วยสภาพจิตใจที่สับสนมึนงงอย่างท่วมท้นหลังจากที่นางกลับไปแล้ว จึงหันไปมองใบหน้าที่งุนงงแบบเดียวกันทั่วทั้งห้อง แล้วถามว่าใครสามารถบอกข้าได้บ้างว่าสรุปแล้วนางต้องการอะไรกันแน่ ทุกคนส่ายหน้าระรัวไม่รู้สิมันแปลกมากจริงๆกลับกันอมันที่หน้าแดงก่ำพูดอย่างอัดอั้นออกมาประโยคหนึ่งว่าฟังจากน้ำเสียงที่นางพูดแล้วข้าน้อยยังคิดเลยเจ้ากะว่านางเป็นท่านแม่ของพระชายา ทุกคนหลุดขำพรืด ช่อง Tam Jai To Day บทที่ สี่ร้อยหก ส่งนางเข้าวังไปรับการอบรม หยวนชิงหลิงกลับไปเจ้าห้าแล้วบอกเล่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกย่างก้าวทุกความเคลื่อนไหวและทุกคำพูดที่ฮู่กวงถิงได้ทำในวันนี้ให้เขาฟัง จากนั้นก็เดาอย่างระมัดระวังทั้งยังขวัญกล้าด้วยว่าคงไม่ใช่ว่านางเกิดไปต้องตาเสด็จพ่อเข้าแล้วหรอกนะทำไมข้าถึงรู้สึกว่าน้ำเสียงที่นางใช้มันเหมือนกับผู้ที่อาวุโสกว่าใช้พูดกับเด็กๆอีกทั้งนางยังบอกด้วยว่าหลังจากผ่านพ้นวันนี้ไปจะคุกเข่าให้ข้าก็ไม่เหมาะสมแล้ว เป็นไปได้หรือไม่ว่าเรื่องอาจจะเป็นเช่นนี้จริงๆอยู่เหวินเฮาได้ยินดังนั้นก็อารมณ์เสียอย่างมากเพียงแต่ยากจะเก็บซ่อนความตื่นเต้นในดวงตาของเขาได้สายตานางเป็นอะไรไปแล้วหรือไม่ต้องตาข้าแต่กลับไปต้องตาคนแก่อย่างเสด็จพ่อ แค่เห็นก็รู้แล้วว่าไม่เคยเจอผู้ชายดีๆมาก่อน ช่างโง่เขลาราวกบในกะลาเสียจริง หยวนชิงหลิงเลิกคิ้วเสียดายหรืออยากให้ข้าไปขอร้องนางให้เจ้าหรือไม่ อยู่เหวินเฮาโบกมือเป็นพันวันช่างเถิดแตงที่ฝืนเด็ดจากต้นย่อมไม่หวานทำอะไรโดยฝืนมักได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีข้าจะให้หนทางรอดกับนางสักครั้งก็แล้วกัน หยวนชิงหลิงนั่งลงข้างเตียงแล้วพูดว่านี่เป็นเพียงการเดาของข้า มันอาจไม่เป็นความจริงก็ได้เพียงแต่ ตอนแรกข้ายังคิดว่านางมีนิสัยหยิ่งทะนงชอบใช้อารมณ์พอมาได้เห็นวันนี้กลับไม่ใช่อะไรแบบนั้นเลย เห็นได้ชัดว่าข่าวลือที่ลือกันข้างนอกน่าจะเป็นข่าวเท็จ นางเติบโตในเจิ้งเป่ย ระหว่างที่ชื่อเสียงของนางเล่าลือในเมืองหลวง ตัวนางก็อยู่ห่างออกไปหลายพันลี้แล้วจะถูกบิดเบือนไปบ้างก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอยู่เหวินเฮากลับรู้สึกว่าเรื่องนี้มีความเป็นไปได้นี้สูงมาก จึงอดรู้สึกเปรมปรีมีความสุขอยู่ในใจไม่ได้ ไม่ได้ข้าจะให้แม่นมสี่ไปถามดูให้รู้เรื่องหยวนชิงหลิงกล่าว อยู่เหวินเฮามองส่งนางออกไปอารมณ์ดีอย่างยิ่งจนครวญเพลงในลำคอเบาๆเลยทีเดียว แม่นมสี่นำป้ายคำสั่งป้ายอาญาสิทธิ์ของอยู่เหวินเฮาเข้าวังไป โดยบอกว่านางต้องการมากราบทูลรายงานสถานการณ์ของพระชายาฉู่ให้แก่ไท่ซ่างหวงทรงทราบ ทางด้านไท่ซ่างหวงนั้นยังไม่มีการไปสอบถามข่าวคราวใดๆออกมา นางมุ่งหน้าไปหามู่รุกงง แล้วพูดด้วยเสียงแผ่วต่ำว่าไม่รู้นะขอรับวันนี้หลังจากที่เจ้าพระยาเจิ้งเป่ยกลับไปแล้วฝ่าบาทก็ยังไม่เสด็จออกมาเลย ข้าน้อยเข้าไปดูแลรับใช้พระองค์ข้างใน ก็เห็นว่าพระองค์มีสีพระพักตร์หนักอึ้งหม่นหมองยิ่งนักบางครั้งก็ส่งเสียงคำรามอีกด้วยสุรเสียงที่คำรามออกมาน่าสงสารอย่างยิ่งบางครั้งก็ขว้างปาข้าวของจะตราประทับหินฝนหมึกอะไรก็ทรงขว้างปาทั้งหมดส่งเสียงดังอึกทึกกึกก้องกระทั่งใต้เท้าเหลินมาแล้วก็ยังไม่ให้เข้าพบไม่รู้จริง ฮ่าฮ่า เจ้าพระยาเจิ้งเป่ยพูดอะไรบ้าง เจ้าไม่ได้ยินหรอกหรือ แม่นมสี่ถามเป็นไปได้หรือไม่ว่าเจ้าพระยาเจิ้งเป่ยจะทำให้พระองค์ทรงกริ้ว แล้วพูดว่า พูดตามที่เห็นคิดว่าไม่น่าจะใช่ท่าทีของเจ้าพระยาเจิ้งเป่ยตอนที่เข้าวังมาเมื่อวานนี้เย่หยิ่งจองหองถึงเพียงนั้นฝ่าบาทก็ยังไม่ทรงกริ้วแม้แต่น้อยวันนี้ตอนที่เจ้าพระยาเจิ้งเป่ยมา เขาถึงกับออกตัวยกน้ำชาให้ฝ่าบาทเองด้วยซ้ำท่าทางประจบสอพลอไม่ต่างจากสุนัขตัวหนึ่งรอจนเมื่อเจ้าพระยาเจิ้งเป่ยกลับไปกลับดูโดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงาเงาแผ่นหลังช่างอ้างว้างเหี่ยวเฉาราวกับคนที่ถูกตำหนิคำรบใหญ่ แม่นมสีดูท่าทีเหมือนว่าคงไม่ได้คำตอบอะไรจากทางนี้กระทั่งมู่หรูกงกงก็ยังไม่รู้ ความไว้วางใจที่ฝ่าบาทมีต่อมู่หรุกงงเป็นเรื่องที่รู้กันดีในราชสำนักอย่างน้อยก็น่าจะมีรำพึงรำพันกับเขาบ้างเป็นครั้งคราว สรุปแล้วเจ้าพระยาเจิ้งเป่ยสร้างปัญหายุ่งยากอะไรให้กับฝ่าบาทกันแน่ จริงสิหลังจากที่เจ้าพระยาเจิ้งเป่ยกลับไปฝ่าบาทก็ไปน้อมทักทายไท่ซ่างหวง เมื่อได้ยินเช่นนี้แม่นมสี่ก็รีบกล่าวลาแล้วไปที่พระตำหนักฉินขุน นางเข้าไปน้อมทักทายไท่ซ่างหวงแน่นอนว่านางย่อมไม่กล้าเอ่ยปากทูลถามไท่ซ่างหวงโดยตรงจึงทำได้เพียงดึงมือฉางกงกงออกไปถาม ผลปรากฏว่าฉางกงกงรู้เรื่องนี้จริงๆจึงหัวเราะอย่างมีเลสไนพลางพูดว่า ลูกสาวของเจ้าพระยาเจิ้งเป่ยจะถวายตัวเข้าวัง แม่นมสี่เบิกตากว้างจริงหรือ ก็ใช่น่าสิฝ่าบาทคงไร้ทางแล้วจริงๆถึงได้เสด็จมาหาไท่ซ่างหวงเพื่อขอความช่วยเหลือคิดหาทางออกให้ แล้วไท่ซ่างหวงทรงตรัสว่าอย่างไรบ้างแม่นมสี่ถามอีก ช้างกงกงปิดปากหัวเราะชอบใจครู่ใหญ่แล้วพูดว่าไท่ซ่างหวงทรงปลายพระเนตรมองฝ่าบาทเพียงแวบเดียวแล้วตรัสกล่าวด้วยความประหลาดพระทัยว่าเจ้าแก่ใจวัยลูกคนนี้นี่นะ ช่างมีดวงเรื่องนารีไม่มีแผ่วเลยจริงๆเมื่อได้ยินคำพูดนี้แม่นมสี่ก็หลุดหัวเราะคิดออกมาเช่นนั้นหลังจากไท่ซ่างหวงทรงตรัสประโยคนี้แล้วพระองค์ทรงให้ความช่วยเหลืออะไรแก่ฝ่าบาทบ้างหรือไม่ ช้างกงกงส่ายหน้าไม่เลยบอกเพียงแค่ว่านี่เป็นเรื่องดี เพราะจะอย่างไรฝ่าบาทก็ไม่ได้ทรงคัดเลือกพระชายามาห้าปีแล้ววังหลังนี้ก็ไม่มีผู้มาใหม่อุตส่าห์มีคนตาบอดกระโดดเข้ามาเองทั้งคนไท่ซ่างหวงตรัสเพียงว่าเป็นเรื่องดีเป้าหมายอะไรก็ตามที่ฝ่าบาทหวังไว้ก็เท่ากับบรรลุได้ตามเป้าหมายแล้ว เช่นนั้นก็ให้มันเป็นไปตามนี้นี่ล่ะ แม่นมสีมั่นใจหนักแน่นราวกับได้กินลูกตุ้มเหล็กเข้าไปทั้งลูกออกจากวังไปอย่างมั่นอกมั่นใจ อีกด้านหนึ่ง ฮ่องเต้หมิงหยวนทรงมีรับสั่งเรียกให้มู่หรุกงงเข้าพบตรัสถามด้วยสีพระพักตร์มืดมนว่าเหตุใดเมื่อครู่นี้เจ้าถึงไม่อยู่ที่นี่ไสหัวไปอยู่ที่ไหนมา ในเวลานี้มู่หรุกงงไม่กล้ายั่วยุให้พระองค์ยิ่งกริ้วหนักจึงกลับทูลไปตามความจริงว่าทูลฝ่าบาท แม่นมสี่เข้าวังมาเพื่อน้อมทักทายแต่หม่อมฉันไม่กล้าเรียกให้นางเข้ามา จึงออกไปพูดกันสองสามคำที่ด้านนอก นางขอน้อมทักทายฝ่าบาทพะยะค่ะ ฮ่องเต้หมิงหยวนแววพระเนตรมืดทะมึนนางมาน้อมทักทายไม่ใช่ว่านางได้รับคำสั่งให้เข้าวังมาสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนนี้หรอกหรือ ฮ่องเต้หมิงหยวนคิดถึงเรื่องนี้ทีไรก็รู้สึกเศร้าโศกโศกายิ่งนักเดิมทีต้องเป็นชายารองของเจ้าห้าแท้ๆแต่ตอนนี้กลับจะกลายมาเป็นพระชายาของเขาเองไปเสียได้ ตอนนี้ถึงตาเขาที่ต้องเป็นฝ่ายรับเคราะห์แทนเจ้าห้าแล้ว มู่รุกงกกงไม่กล้ากลับทูลตรงๆทำได้เพียงยิ้มแย่ๆแล้วทูลว่าแม่นมสี่ไม่ได้ถามถึงเรื่องอะไรอื่นพะยะค่ะ เพียงแต่นางไปทูลรายงานสถานการณ์ของพระชายาแก่ไท่ซ่างหวง จึงถือโอกาสมาน้อมทักทายฝ่าบาทด้วย ฮ่องเต้หมิงหยวนรับสั่งอย่างรำคาญพระทัยอย่างยิ่งว่า จะไสหัวไปไหนก็ไปไป มู่รุกงงค้อมกายคำนับแล้วถอยออกไปจากนั้นค่อยถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ฮ่องเต้หมิงหยวนทอดพระเนตรม่านที่ยังคงสั่นไหวอยู่พระขนงขมวดมุ่นจนย่นยู่พับทับกันจนเกิดเป็นรอยจีบหนาๆว่าทำไมนางหนูนั่นถึงได้อยากเข้าวังไม่ใช่ว่าเขาดูหมิ่นตัวเองในความเป็นจริงตั้งแต่รูปลักษณ์ไปจนถึงความสามารถทั้งหลาย เห็นได้ชัดว่านางมีตัวเลือกที่ดีกว่า ก็เอาแต่รู้สึกว่านางหนูนั่นช่างโง่เขลายิ่งนักไม่เข้าใจหัวใจของตัวเองพระองค์ตัดสินพระทัยว่าจะคุยกับฮู่กวงถิงด้วยองค์เองสักครั้งต้องใช้สถานะผู้อาวุโสและฮ่องเต้ทำให้นางเข้าใจว่าชีวิตคนเรายังมีเส้นทางอีกมากมายให้เลือกเดินไม่ควรทำให้ทั้งพ่อและคนในตระกูลต้องเป็นกังวลและที่สำคัญที่สุดคือ พระองค์จึงมีพระราชโองการเรียกให้ฮู่กวงถิงเข้าวัง ฮู่กวงถิงได้ฟังพระราชโองการแล้วถึงกับตกตะลึงไปราวๆสิบวินาทีเลยทีเดียว เป็นสีแดงเล็กน้อยไปจนถึงแดงก่ำอย่างกระทันหันจากนั้นริมฝีปากก็พลันซีดเผือดสีมีอาการสั่นขึ้นมาเล็กน้อยนางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่คลออยู่ใต้ดวงตา นางยังสามารถรักษาท่าทางการเดินเหินได้เป็นปกติ แต่เมื่อนางกลับถึงห้องไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า อันนี้แดงเกินไป อันนี้ก็ใช้ไม่ได้สีเหลืองสดไปทำให้สีผิวของข้าดูคล้ำสีเขียวไม่ได้สีเขียวเหมือนผักโขมไม่ได้ ฮ่าฮ่า นางกุมหัวตัวเองรู้สึกเหมือนใกล้จะเป็นบ้าอยู่แล้วทำไมนางถึงไม่มีเสื้อผ้าที่ใส่แล้วดูเป็นผู้เป็นคนกับเขาบ้างเลยนะ ในที่สุดก็เลือกชุดกระโปรงผ้าต่วนทรงเข้ารูปสีเหลืองนวลราวผลซิ่งแอริคอตออกมาได้อย่างยากเย็นเมื่อสวมแล้วช่วยขับเน้นเรือนร่างให้ดูเพรียวบางสูงโปร่งชวนมองหลังจากปัดแป้งบางๆใบหน้าก็ดูหมดจดงามสดใสแต่แววตากลับดูเหมือนกระต่ายที่กระโดดโลดเต้นไม่หยุดตื่นตระหนกไม่นิ่ง นางสูดหายใจเข้าลึกๆหายใจออกลึกๆแล้วก็หายใจเข้าลึกๆอีกครั้งแต่ก็ยังอดแกว่งเท้าทั้งสองข้างไปมาไม่ได้ นางคว้าตัวแม่นมที่รับใช้มานานหลายปีเข้ามากอดไว้แน่นข้าควรทำอย่างไรดีล่ะข้ารู้สึกประหม่าเหลือเกินครั้งก่อนที่ข้าได้พบพระองค์ยังมีเสียนเฟยอยู่ด้วย แต่ตอนนี้ข้าต้องเข้าเฝ้าพระองค์ตามลำพัง ข้าต้องประหม่าจนขาดใจตายไปก่อนแน่เลย แม่นมพูดปลอบนางว่าคุณหนูเจ้ากะท่านอย่าได้ประหม่าไปเลยเจ้ากะฝ่าบาทไม่ใช่เสือเสียหน่อยกระทั่งเสือท่านยังไม่กลัวเลย ยังต้องกลัวฝ่าบาทไปทำไมกันท่านก็คิดเสียว่าฝ่าบาทเป็นเหมือนลูกเจี๊ยบที่ท่านเลี้ยงไว้ตอนอยู่ที่เจิ้งเป่ยก็ได้ลูกเจี๊ยบร้องเจี๊ยบเจี๊ยบทั้งวันน่ารักน่าชังขนาดไหนจริงหรือไม่เจ้าคะ ฮู่กวงถิงยิ้มออกจนได้แต่เป็นรอยยิ้มก็แข็งทื่ออย่างยิ่ง นางยื่นมือขึ้นมาตบตบหน้าเพื่อให้กำลังใจตัวเองจะถอยไม่ได้จะถอยไม่ได้เด็ดขาดเจ้ารอมาถึงเก้าปีเพื่อรอให้ถึงวันนี้เจ้าต้องกล้าหาญเข้าไว้ หลังจากพูดจบดวงตาของนางก็เปล่งประกายแน่วแน่ก้าวเท้ายาวๆไปข้างหน้า แต่เดินไปได้ไม่กี่ก้าวก็ก้มหน้าลงแล้วหันหลังกลับมาโน้มตัวลงไปกอดแม่นมอีกครั้งไม่ไหวแล้ว ขาก็ยังประหม่ามากอยู่ดีแค่จะหายใจก็ยังแทบจะหายใจไม่ออกแล้วจริงๆข้าจะตายแล้ว แม่นมหัวเราะขณะที่กอดนางไปด้วยเอาละล่ะคุณหนูคนดีของข้าวันหน้าท่านจะต้องเป็นท่านหญิงนะเจ้าค่ะจะต้องได้พบพระองค์บ่อยๆหากท่านกลัวอยู่เช่นนี้ย่อมไม่ใช่เรื่องดีแน่หรือไม่ก็ช่างมันเถอะเจ้ากะแค่เลือกท่านอ๋องสักคนมาแต่งด้วยก็พอแล้ว ฮู่กวงถิงถึงกับตะโกนขึ้นมาด้วยเสียงดังสนั่นทันทีแบบนั้นไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดนอกจากพระองค์แล้ว ข้าจะไม่แต่งกับใครทั้งนั้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ